เก้า กำไลหิน วันนี้จะมาพูดถึงกำไลหินที่น่าสนใจกันนะครับ ว่ากำไลหินในแต่ละแบบแต่ละชนิดเนี่ยก็จะเป็นกำไลหินที่เสริมดวงให้กับเราด้วย ซึ่งกำไลหินในแต่ละสีแต่ละแบบก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปครับ เดี๋ยววันนี้เราลองไปฟังกันดูดีกว่าครับ เก้า กำไลหินเสริมดวงจะมีอะไรบ้างนะ วันนี้ลองไปฟังกันดูครับ อันแรกเลยนะครับ พูดถึงกำไลหินสีแดง ชื่อว่าโกเมน โกเมนเป็นหินที่มีหลายสี แต่อยู่ในกลุ่มสีแดงและน้ำตาล ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และเติมพลังในร่างกายช่วยให้สมองปลอดโปร่ง หินโกเมนก็จะเป็นตัวที่กระตุ้นความเชื่อมั่นศักดิ์ศรีความกระตือรือร้น แล้วก็ความน่านับถือนั่นเองครับ หินสีโกเมนจะเป็นหินสีแดงนั่นเองครับ ลักษณะของกำไลหินสีที่เราพูดถึงในวันนี้จะเป็นลักษณะของหินรูปกลมๆนะ แล้วก็มาร้อยเป็นกำไลใส่ข้อมืออย่างนี้ ก็คือกำไลหินเสริมดวงนั่นเองละครับ สอง ไพลิน หรือซัฟไฟร์ หินสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน จะเป็นลักษณะหินกลมๆสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับ ที่เรียกว่าไพลินหรือซัฟไฟร์ ไพลินเป็นหินแห่งวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ทำให้สภาพจิตใจสงบ ความคิดปลอดโปร่ง นอกจากนี้หินสีฟ้าหรือหินไพลินเนี่ยก็จะเป็นตัวส่งเสริมความสัมพันธ์เรื่องชีวิตรัก ชีวิตครอบครัว เพื่อนฝูงกับคนทั่วไปนะครับ โดยคุณสมบัติพิเศษของหินไพลินก็คือการควบคุมตัวเองได้ดี เป็นอัญมณีแห่งสัจธรรม ความดีงาม การรักษาอาการทางสมองระบบประสาทไขสันหลัง และก็ผิวหนังอักเสบนั่นเองละครับ สาม หินสีฟ้าหรือสีน้ำเงินที่เรียกว่า อะความารีนนะครับ อะความารีนเนี่ยเป็นหินที่นำความสมบูรณ์ ความยิ่งใหญ่ดั่งท้องทะเลมาให้ ช่วยให้จิตใจนั้นสงบอ่อนโยน อะความารีนก็มีคุณสมบัติเยือกเย็น คลายความเร่าร้อน มีพลังในการปลุกปลอบใจสูง สามารถนำมากำไว้ เพื่อช่วยให้จิตใจสบายขึ้น คลายความวิตกกังวลได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเชียวละครับ นอกจากนี้แล้วก็ในเรื่องของการเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยก็คือสามารถที่จะช่วยลดอาการไข้ ความดันโลหิตสูง ระบบประสาท อาการป่วยทางลำคอ แล้วก็ช่วยในการทำความสะอาดให้กับต่อมต่างๆได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สี่ หินสีฟ้าหรือสีน้ำเงินคล้ายๆกันนะครับ แต่นี่จะเป็นลักษณะสีน้ำเงินเข้ม ลาพิสลาซูรี ลาพิสลาซูรีก็ถือว่าเป็นซัฟไฟร์สีน้ำเงินเข้มที่มีละอองทองผสมอยู่ในเนื้อ เป็นหินแห่งความรู้ เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจ เสริมสร้างสติปัญญา มีพลัง แห่งการหยั่งรู้ การเปิดใจ การเปิดตาให้ค้นพบสัจธรรมและความเป็นจริง มีพลังในการปกป้องคุ้มครองที่สูงนะครับ ช่วยในการถอนพิษ บำบัดอาการ ระคายเคืองในดวงตาลำคอ แล้วก็ยังนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองได้อีกด้วยนั่นเอง หินนี้เรียกว่าลาพิสลาซูรี เป็นหินก้อนสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนั่นเองล่ะครับ ห้า หินสีชมพูเรียกว่าโรสควอตซ์นั่นเอง จะเป็นหินกลมๆนะครับ มีลักษณะสีชมพู เอามาร้อยเป็นกำไล ซึ่งหินโรสควอตซ์ช่วยในการขจัดความประหม่า เป็นหินของความรัก การให้อภัย การตอบสนอง การฟื้นฟู สภาพจิตใจคนที่อกหักบาดเจ็บทางจิตใจ อารมณ์ ซึ่งมีผลดีต่ออวัยวะที่เป็นไต ระบบการไหลเวียน และกระตุ้นการทำงานของหัวใจ นอกจากนี้แล้ว หินสีชมพูหรือหินโรสควอตซ์เนี่ย ก็ยังเป็นหินที่ช่วยบำรุงทำให้ผิวพรรณดูผุดผ่องสวยงาม แล้วก็ดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอด้วยนั่นเอง หก หินหยกสีเขียว หยกนี่หลายๆคนก็คงจะรู้จักกันดีนะครับ ก็มีเขียวหลายๆแบบ แต่พูดถึงกำไลหินแล้วก็คือนำหยกเป็นก้อนกลมๆมาร้อยเชือกนะครับ ให้เป็นกำไลนั่นเอง หยกก็ถือเป็นเครื่องประดับที่ให้ความเป็นสิริมงคลมากที่สุด ช่วยในการปกป้องคุ้มครอง นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง ส่งเสริมความก้าวหน้า ช่วยให้อายุยืน สุขภาพแข็งแรง ผู้ที่มีจิตใจอ่อนไหวและท้อแท้ เมื่อสวมใส่ก็จะช่วยสร้างสมดุลให้เกิดขึ้น ทางร่างกายและจิตใจช่วยให้จิตใจสงบ ใช้เป็นเครื่องรางของขลังติดตัวในการเดินทาง มีพลังในการปลุกปลอบใจสูง ช่วยในการตัดสินใจได้อย่างถูกต้องเลยทีเดียว หินหยกก็เชื่อว่าหลายๆคนก็จะคงจะรู้จักกันดีนะครับ แต่ในในมิติที่คนรู้จักน่าจะเป็นกำไลหยกเลย แต่นี่คือกำไลหินก็คือหยกเป็นลูกก้อนกลมๆ แล้วนำมาร้อยเชือกเป็นกำไลนั่นเอง เจ็ด หินสีแดงทับทิม สีมันจะคล้ายกับทับทิมนะครับ เลยเรียกว่าทับทิมหรือรูบี้ภาษาอังกฤษ ทับทิมหรือรูบี้ก็จะเป็นหินเสริมมงคลในเรื่องของความรัก ความเมตตา ความร่ำรวยปกป้องคุ้มครองทำให้สนุกสนาน ป้องกันฝันร้าย ทับทิมก็ยังเป็นตัวแทนของความรักอันบริสุทธิ์ และยังใช้เป็นหินบำบัดเกี่ยวกับพลังทางเพศ เป็นหินที่มีความแข็งเท่ากับเก้าเลยนะ รองจากเพชร ผู้สวมใส่ทับทิมมีความเชื่อว่าจะมีสติปัญญาอันล้ำเลิศ เพิ่มความกล้าหาญและความสง่างามแก่เจ้าของนั่นเองครับ พูดง่ายว่าหินทับทิมหรือรูบี้เนี่ยก็จะมีความแข็งในระดับเก้าที่รองจากเพชรแสดงว่าแข็งมากทีเดียวเชียวละ เจ็ด หินสีม่วงหรือว่า amethyst นะครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษ amethyst เป็นลักษณะหินสีม่วงนะเป็นหินที่มีสีม่วงอ่อนจนถึงเข้ม มีพลังในการบำบัดดีเยี่ยมก่อให้เกิดความยุติธรรมในใจขจัดความคิดลบการโกรธเคือง บาดแผลทางอารมณ์ช่วยลดความเครียดทำให้จิตใจสงบและก็อ่อนโยนได้ด้วยกระตุ้นให้เกิดความคิดสร้างสรรค์การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเมื่อนำอเมทิสมาวางไว้ใต้หมอนก็จะช่วยรักษาอาการของโรคนอนไม่หลับแล้วก็ช่วยในการลดอาการปวดศีรษะได้อีกด้วยนั่นเองนะครับอันนี้คือกำไลหินสีที่เรียกว่าอเมทิสหินสีม่วง แปด หินสีเงินเทาหรือสีดำนะครับหินมันจะเป็นลักษณะสีเงินเงินเลยทีเดียวเขาเรียกว่า ไพไล ไพไลเป็นหินที่ช่วยขจัดความกังวลความหวาดกลัวช่วยให้มองโลกในแง่ดีช่วยให้ระบบการไหลเวียนของเลือดแล้วก็ยังยังนำโชคเรื่องด้านการเงินมาให้ด้วยนะความหมายก็คือเรียกเงินเรียกทองยิ่งนำมารับพลังจากแสงอาทิตย์จะยิ่งเปล่งประกายระยิบระยับเพิ่มพลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้าสู่ตัวเราได้อีกด้วยช่วยนำพาความเข้าใจตัวเองและนำคนอื่นมาสู่เรา มักใช้ในด้านอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หรือด้านจิตใจมากกว่าร่างกายนะครับช่วยในการบำบัดอาการขี้หลงขี้ลืมสมองเสื่อมอัลไซเมอร์แบบนี้แล้วก็ดีต่อสายตาสมองแล้วก็ระบบหมุนเวียนของโลหิตด้วย ก็ถือว่าเป็นหินที่มีสรรพคุณดีทีเดียวเชียวละครับเป็นหินก้อนกลมๆที่มีสีเงินสีเทาหรือสีดำนะเมื่อมาร้อยรวมเป็นกำไลก็สวยงามระดับหนึ่งทีเดียวเขาเรียกว่าไพไรนั่นเองครับ แล้วก็มาถึงหินอย่างที่เก้าครับเรียกว่าหิน moonstone moonstone มันก็แปลว่าหินจากดวงจันทร์นะครับเป็นหินสีขาวหรือขาวใส หิน moonstone เนี่ยนำพาความรักความผูกพันมาสู่ผู้เป็นเจ้าของหากใครมีปัญหาในเรื่องของความรักความห่างเหินในชีวิตคู่ ควรถือหิน moonstone moonstone นี้ไว้ในมือนะแล้วก็นึกถึงปัญหาต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นคลื่นพลังของหินจะช่วยปลอบประโลมให้คุณคลายความทุกข์เศร้าลงได้นะรวมถึงทำให้คุณ ที่กำลังคิดถึงอยู่เข้าใจความรู้สึกของคุณมากยิ่งขึ้นหินตัวนี้ก็แปลกดีชื่อหินเป็นหินสีขาวขาวใส อาจจะคล้ายๆกับดวงจันทร์หรือเปล่าเลยตั้งชื่อว่า Moonstone นั่นเอง กำไลหินเสริมดวงเนี่ยวันนี้ที่พูดถึงก็มีตัวที่น่าสนใจหลายตัวทีเดียวนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะที่เราสามารถที่จะนำเอาไปใส่แล้วก็มีผลในเรื่องของความรู้สึกมีผลในเรื่องของอวัยวะต่างๆนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นความเชื่อแบบนี้แล้วก็ลองไปดูนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของ การป่วยในบางจุดนะแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวความรู้สึกต่างๆก็สามารถที่จะนำหินเนี่ยมาใส่ที่ข้อมือได้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็เพิ่มความสวยงามให้กับเราได้ทีเดียวเชียวแหละครับ วันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ เก้ากำไลหินเสริมดวง